All my old t-shirts. <laughs> All my old trousers. Be great.
ลมแรงนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็เดินมาค่ะวันนี้เดินเดินมาทะเลเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ารอสามีค่ะ นางเข้าห้องน้ำนะคะเพื่อนๆเข้าห้องน้ำก่อนเนาะก่อนที่จะเดินเนาะทุกคนนี่ค่ะชายหาดคนมาเดินเยอะๆนะคะเพื่อนๆคนที่นี่ชอบเดินออกกำลังกายค่ะเพื่อนๆค่ะดูรองเท้า ถ้าบ้านเราก็คงเรียกเกิบนะเพื่อนๆ รองเท้านะคะทุกคนเขาก็ถอดไว้นะคะเพื่อนๆเขาก็แบบเดินแบบเท้าเปล่านะเพื่อนๆแบบนี้สาวมุกดาหารก็เดินเท้าเปล่าอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะคะเนาะ นี่นะคะเขาก็เดินมาก็ถึงทะเลค่ะชายหาดนะคะ Walk OnBeach เนาะเพื่อนๆค่ะอุ้ยวันนี้แบบไอหมอกอะทุกคนดูสิไอหมอกเออมันเป็นไอหมอกอะค่ะ ทะเลในแต่ละวันในแต่ละฤดูก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นฤดูหนาวก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนแบบ summer ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่มีไอหมอกเลยค่ะทุกคนโอ้มีไอหมอก แล้วท้องฟ้าสีชมพูที่สาวมุกดาหารเคยลงนะคะ ก็ไม่มีทุกวันนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะวันนี้เป็นสีหมอกหมอกเป็นเหมือนแบบมีไอหมอกไงไม่รู้นะคะทุกคน มันอากาศเย็นด้วยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศเนาะจากใต้ผืนน้ำทะเลมั้งคะ อันนี้สันนิษฐานนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆดู แบบนี้เลยทุกคน ไอหมอก ไอหมอกเหมือนควันเลยเนาะ เหมือนควันเลยค่ะทุกคนเฮ้ยดูสิ แปลกจังเลย ที่สาวมุกดาหารถ่ายในขณะนี้เวลา6โมงเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ6โมงเย็นนะคะนกก็บินว่อนนะ เดี๋ยวรอสามีค่ะ นางเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกลับไปดูนางก่อน เดี๋ยวนางจะหาไม่เจอ
All my old t-shirts. <laughs> All my old trousers. Be great.